สวัสดีครับธนินทร์ขุนจันทร์ประธานวิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์เพื่อการท่องเที่ยวชุมชนตะโหมดจังหวัดพัทลุง ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนตะโหมดครับ
สวัสดีค่ะ ออนกมลโฮมสเตย์ค่ะ บ้านเลขที่ 97 หมู่ 9 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ยินดีให้บริการค่ะ ทางโฮมสเตย์ของเรามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้บริการด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมกาแฟ มุมนั่งเล่น ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องพักนักท่องเที่ยวนะคะ มีเครื่องปรับอากาศ ทีวี พัดลม แล้วก็น้ำดื่มสะอาดให้บริการด้วยนะคะ
อ่อนศรีแก้วหานนะคะ โฮมสเตย์ริมคลองค่ะ บ้านเลขที่1/4ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงนะคะ มีเจล มีหน้ากาก มีสมุดบันทึกเยี่ยมชมค่ะ
สมุด อ๋อ
บ้านนะคะ
จุดพักผ่อนภายในบ้าน อืม
มีตู้ยา ยาประจำบ้าน
อ๋อ นะคะ
มีน้ำดื่ม มี กาแฟ ชากาแฟ มีกระติกน้ำร้อน
มีน้ำดื่มแล้วก็
กาแฟ
ค่ะ อ่า
กินน้ำสะอาดค่ะ
กินน้ำสะอาดนะคะ
มีถังขยะ มีฝาปิด
อ๋อถังขยะฝาปิด อ่าค่ะ
มีตู้เย็นแช่น้ำเย็น
อืมค่ะ สะอาดมากค่ะ
มีซิงค์น้ำ มีชักโครก แล้วก็มีที่แขวนผ้า มีชั้นวางสบู่
อืม อืม
เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
อ่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะคะมีชักโครกมีถังขยะ
มีถังขยะ
สะอาดมาก
มีที่นอน5 ฟุต มีเหล็กดัด มีมุ้งลวด
ปลอดภัยนะคะ มีเหล็กดัด
มีแอร์
มีมุ้งลวด มีแอร์นะคะ
มีถังขยะ
มีถังขยะ
มีเตารีด
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โฮมสเตย์ยอดข้าวโฮมสเตย์นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 247 หมู่ที่ 4 นะคะตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงค่ะ
พักก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็แมสนะครับ อันนี้เป็นตู้ยานะครับ ตู้ยาสามัญประจำบ้าน นี่ถังขยะนะครับ แยกนี่ห้องครัวนะฮะ ที่นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศห้องนอนนะครับของยอดข้าวโฮมสเตย์นะครับ วิว 260 องศานะครับ ดูบรรยากาศทุ่งนา
ได้นะ สวัสดีค่ะ ปิ่นสุวรรณมนตเต นางมณีปิ่นสุวรรณ อยู่บ้านเลขที่250หมู่11ค่ะ น้ำนะคะ มาเราไปได้บ้านละ
นะครับนี่คือห้องน้ำนะครับ
นี่คือห้องมุมบอกพ้นนะคะหนังเล่น ลงเพลง ขยะดีไซเคิลขยะทั่วไป
นี้โทรฉุกเฉินครับ แล้วก็เป็นกฎกติกาของ ผู้เข้าพัก
ในห้องที่หนึ่ง
ครับ
ในห้องที่สอง
ครับก็มีแอร์นะครับมีแอร์มีทีวีให้ดู
มีแอร์ ทีว
นะครับ
ี ก็นี่ห้องหน้าระเบียง
กับผม
มีไว้
นายเจริญสิงห์จนสิทธิ์ครับ อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 9 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงครับโฮมสเตย์เรือนนายบ้านนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0849650641 ครับเป็นที่นอนนะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นกระดิ่ง ที่ใช้เลี้ยงวัวนะครับ แต่ทำให้ส่งเสียงเห็นว่ากระดิ่งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งว่าวัวนั้นอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ที่พักตรงนี้ก็นั่งเล่นแล้วก็เป็นที่นอนนะครับ ได้สองที่ได้สองท่าน
นะครับ ครับถังขยะครับแยก
สวัสดีค่ะ สุพิชยาโฮมสเตย์สุพิญญาชนะสิทธิ์ บ้านเลขที่ 102 หมู่ 9 ตำบลตะโหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ สุพิชาโฮมสเตย์หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชาขุนจันทร์ ค่ะ
ฉุกเฉินครับ
นี่คือห้องนอนค่ะ
พาไปดูห้องน้ำกัน นะครับปิดน้ำปิดไฟนะครับลดภาวะโลกร้อน นะครับเราก็จะมี ชักโครกนะครับแล้วก็มีถังเก็บน้ำนะครับ อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับ
นี่ก็จะเป็นกล่องยา แล้วก็น้ำดื่มสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีกล่องแมสด้วยค่ะ นี่คือห้องครัวนะคะ
ยาประจำบ้านนะครับ
ค่ะ กีติศิลป์โฮมสเตย์ยินดีต้อนรับค่ะ ดิฉันนางสมรฉินชนะสงฆ์ อยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 9 ตำบลตะโหมด ทาง
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ บ้านนะครับ ห้องนอนนะครับ บรรยากาศห้องนอน นะครับ นี่เป็นห้องน้ำอีกห้องนะครับ ห้องครัวนะครับ มีถังขยะครับ บริเวณนี้เป็นห้องพระนะครับไว้สำหรับนั่งวิปัสสนานั่งเล่นได้นะครับ ครับตรงนี้ มุมรับแขกครับ ไว้ให้ นักท่องเที่ยวมานั่งเล่น เจลล้างมือกับหน้ากากอนามัยครับเบอร์ฉุกเฉินครับ
สมุดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีน้ำสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มียาสามัญประจำบ้าน เจลล้างมือ แล้วก็แมสนะคะ
สวัสดีค่ะตองเอโฮมสเตย์ค่ะ บ้านเลขที่ 250/5 หมู่ที่ 9 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงค่ะ
ผู้ที่ จะเข้ามาได้ล้างมือก่อนนะครับ
ค่ะโอ้ค่ะก็ตรงนี้ค่ะ ก็เป็น มุมรับแขกอะค่ะ เป็นที่พักผ่อนของแขกอะค่ะ ค่ะ ข้อนี้ก็คือที่ห้องนอนที่พักของนักท่องเที่ยวอะค่ะ ก็อยู่ในโซนสีเตา ออกทางฟ้านิดๆนึงอะค่ะ
นี่ก็เป็นน้ำดื่มนะฮะสำหรับรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีเครื่อง ทำความเย็นนะครับ ครับเป็นห้องน้ำนะครับ มี ขันแยกนะครับห้องน้ำนะครับสำหรับอาบน้ำและใช้กับ โถนะครับ
ค่ะข้อนี้คือห้องครัวค่ะสำหรับ ทำอาหารรับแขกหรือว่าแขกมาจะทำอาหารก็ได้อะค่ะ
ครับนี่เป็นถังขยะนะครับแยก ถังขยะแห้งขยะเปียก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พิชาพรโฮมสเตย์นะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 297 หมู่ 9 ตำบลตะโหมดนะคะ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงนะคะ
ในบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ไว้พักผ่อนในบ้านนะครับ มีเบอร์โทรฉุกเฉิน นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาฉุกเฉินนะครับสามารถโทรด่วนได้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะมีนอนได้ 2-3 คนนะคะ จะมีอุปกรณ์เป็น ยาสามัญประจำบ้านนะคะ แล้วก็มีน้ำตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ
ต่อไปรองรับไว้นะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นจุดทิ้งขยะนะคะ มีแยกขยะเปียกขยะแห้งนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านจะมีอุปกรณ์เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ หน้ากากอนามัยสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักนะคะ
เจลแอลกอฮอล์นะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาล้างมือก่อนเข้าบ้านนะครับ มาดูบรรยากาศในบ้านกัน นะครับ ครับนี่ห้องละหมาดครับ สำหรับพี่น้องมุสลิม นะครับนี่ห้องน้ำครับ ตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นครับไปรับแขก
83 หมู่ที่ 5 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงครับ
โทรฉุกเฉิน
ดารัตน์หวังสรรค่ะ บ้านในสวนภูมะโฮมสเตย์แล้วก็ล่องแก่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ 235 หมู่ 3 ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
ในส่วนด้านหน้านะคะ เราก็อาจจะมีบริการเจลแอลกอฮอล์แล้วก็แมสนะคะ
ค่ะแล้วเราก็มี กระปุกยาสามัญประจำบ้าน
แล้วก็พัดลมนะคะ เรามีตู้แป้งบริการนะคะ มีพัดลมแล้วก็มีน้ำดื่มนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูไว้บริการนะคะ แล้วก็มีทีวีไว้ให้แขกได้นอนดูทีวีอย่างสะดวกสบายนะคะมีเตียงนอนที่หนานุ่มนะคะ ไว้บริการนะคะ แล้วก็เราก็มี ตู้เย็นนะคะไว้บริการ แขกผู้มาพักด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม มนุศักดิ์ทักษิณาวานิช ของมีนาวงศ์สเตย์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ 3 ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงยินดีต้อนรับครับเจลและแอลกอฮอล์ และหน้ากากอนามัยไว้สำหรับผู้มาพักต่อไปมีห้องครัวแขกผู้มาพักมี ห้องน้ำมันมีล้อม ที่ใส่ถังขยะแล้วมี ครบมี
มีราวแขวนค่ะ
ราวแขวนไปเรามาดูห้องนอนครับ มีแอร์มีที่นั่งเล่น แล้วก็มีที่นอนนุ่มสบายเยี่ยมสำหรับ ไว้เวลามาพักผ่อน แล้วก็มียาสามัญประจำบ้านหมายเลขฉุกเฉิน เพื่อมี
สวัสดีครับผมกตาบุตรบุตรนะครับบ้านเลขที่ดารยาโฮมสเตย์บ้านเลขที่262หมู่5ตำบลตะโหมดนะครับ เราก็ขึ้นมาบนบ้านแล้วนะครับก็มี หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์แล้วก็สมุดเยี่ยมนะครับพร้อมด้วยไวไฟนะครับมาชมห้องนอนกันนะครับ ก็บรรยากาศข้างในนะครับก็มีเราจะมีบริการน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับพร้อมกับโทรทัศน์พัดลมก็มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับก็ มุมยาในส่วนของห้องครัวนะครับเรา มีบริการ น้ำดื่มแล้วก็มีตู้เย็นแล้วก็มีเบอร์ฉุกเฉินด้วยนะครับเผื่อนักท่องเที่ยวมีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ แลเขาโฮมสเตย์ค่ะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 2 ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงค่ะสำหรับจุดแรกนะคะ เราจะเตรียมเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ และก็หน้ากากอนามัย
นะคะ
เราจะจัดเตรียมไว้ทั้งหมด 5 เตียงค่ะ
อืม อ่า
5 เตียง แล้วก็เราจะมีตู้เย็น สมควรนะคะ มีถังสำหรับใส่น้ำ มีฝาปิด แล้วก็มีชักโครก มี ถังขยะ
ค่ะ
นี่ก็ ตัวนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว